สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็ได้มาเล่นลำนี้แล้วนะครับ ที่ คลิปก่อนนะครับ ที่ลงไป หารีโมทนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาละ ตอนแรกได้จากมือสองมาครับ แล้วก็ใช้ไม่ได้นะครับผมเราได้มาแล้วมันเสียรีโมทเสียนะครับ ก็เลยสั่งมาใหม่นี่เป็นมือหนึ่งเลยนะครับ ชุดนี้ก็ขายด้วยนะครับ ไม่ได้เล่นเลยนะครับ ซื้อมาเล่นประมาณไฟถึง2ไฟนะครับ แค่นั้นเองนะฮะเพราะเล่นแต่ลำใหญ่นะใครอยากได้เดี๋ยวผมใส่ราคาไว้ในชื่อคลิปนะพร้อมรวมส่งให้นะครับผมโอเคก็มาลองบินกันดูนะครับ ผมไม่ใช่ล้อนะผมจะถอดออกนะส่งด้วยมือเอาดีกว่านะครับง่ายๆใครที่ เล่นเป็นอยู่แล้วก็ไม่น่าจะยากนะก็ประมาณนี้นะครับผม ก็อันนี้ก็มีระบบไจโรให้เล่นนะก็บินง่ายๆนะครับผมมาลองดู ลมค่อนข้างแรงนะ ก็ต้องขึ้นทางนี้แหละ ไม่รู้แบตจะไหวหรือเปล่านะเพราะว่าชาร์จมาแป๊บเดียวไม่เล่นนานนะครับ บินง่ายๆเลย แดดแรงหน่อยนะครับ ลมแรงนะก็จะเล่นยากนิดนึงเพราะว่าลำมันค่อนข้างจะเบานะครับ ถ้าจะให้บินนิ่งกว่านี้ต้องใช้แบต เล็กกว่านี้หน่อยนะครับอันนี้แบตมันลูกใหญ่ไปหน่อยนะ ผมแถมให้2ก้อนเลยนะครับ แบต500มิลลิแอมของมันน่าจะ300ถึง400มิลลิแอมนะ นี่นิ่มเลยครับง่ายๆ มือใหม่ก็เล่นได้นะครับมีไจโรนะครับหากใครที่ยังไม่รู้นะ ลมมันค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับ อันนี้บินแบบไจโรนะครับถ้าไม่ไจโรผมว่ายังคุมไม่ค่อยอยู่นะลำเล็ก ไม่ได้เล่นนาน นิ่มๆเลยครับนี่นิ่มๆเลย เสียงอะไรวะนะ อันนี้ไม่ใช่ไจโรนะครับตัวนี้นะ อันนี้ไม่ได้ใช้ไจโรนะลมมันข้างจะแรงนะครับ <laughs> ลมแรงเล่นยากมาก โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไงจะลองบินให้ดูอีกสักคลิปหนึ่งนะครับหากถ้ายังไม่ได้ปล่อยก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ แดดค่อนข้างจะร้อนมากเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เซฟล้อหลุด ก็เนี่ยใบพัดหลุดเองนะฮะ นี่ก็เป็นระบบ safe ของเขานะครับถ้าเครื่องตกแบบ ชนเลยมันก็จะหลุดเลยนะครับก็ประมาณนี้นะ นี่ก็ใส่กลับเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็บินต่อได้เลยนี่ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับรังเล็กๆเพราะว่ายังไม่ได้ถ่ายคลิปลงไงก็เลยลงมาถ่ายให้ดูนะครับผมไว้ถ้ายังไม่ได้ปล่อยเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกคลิปนึงนะครับ แบบใช้ล้อนะดูนะครับผมใช้รันเวย์ดูนะครับเดี๋ยวว่าแบตมันจะใหญ่ไปหน่อยนะครับ ตรงนี้เห็นไหม เพราะว่ามันขนาดที่500นะประมาณของมันน่าจะประมาณ400 400หรือ350นะครับแต่ก็เล่นได้ปกตินะครับไม่มีปัญหาแต่ว่ามันจะใส่ช่องไม่ค่อยได้เฉยๆนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะฝากไว้แค่นี้นะครับเรื่องเล็กๆไม่ได้มีอะไรเดี๋ยวถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะลง ราคาไว้ใต้คลิปเลยนะครับ พร้อมกับรวมส่งให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ